สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มคอหมูย่างเจ๊อ้อยนะครับ นิสิตวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ ชั้นปีที่ สอง สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ซี ดี ที ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิชา Embedded System นะครับ สวัสดีครับ ผมนายประวิทย์อัครวัชกุลครับ
สวัสดีครับ ผมนายไพบูลย์ สิริไพโรจน์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญาโลศิริค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chanunchita สุภาจันทร์ค่ะ
เอาละครับ ต่อไปก็จะเป็นการ demonstration ตัวโปรเจกต์ของเราครับ
โอเคก็เอ่อสรุปภาพรวมของโปรเจกต์เรา อันนี้คือตัวของส่วนกล่องยาที่เราจะเอายาเข้าไป ก็คือมีติดกล้องไว้เชื่อมกับตัวนี้ อันนี้คือตัวฝั่งของที่เราจะมีเป็น three color เอ้ย three color ตัวนี้ อันนี้ buzzer ถ้าเกิดสมมติเป็นแบบว่า success อันนี้จะขึ้นเป็นสีเขียว ส่วนอันนี้จะขึ้นจะจะออกเสียงเป็นเสียงเอ่อตืดๆเสียงสูงสองครั้ง ถ้าเกิดสมมติ fail อันนี้ก็จะเป็นสีแดง อันนี้ก็จะเป็นเสียงตืดยาวหนึ่งครั้ง โอเค วิธีการใช้เราเราสมมติเราจะกินยาปุ๊บเราอ่าเนี่ยนับหนึ่งสองสามสี่กี่อันก็ตามใส่เข้าไปในนี้ แล้วเราก็กดปุ่มปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณเข้าอันนี้ แล้วก็ส่งผ่าน Wi-Fi ให้มันไอ้นี่มา ให้มันถ่ายรูป ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บยังไง เราก็มาที่ตัว เอ็น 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 ตัวนี้มี webhook คอยเอ่อรอรับรูปไว้ พออันนี้ส่งรูปมาปุ๊บ อันนี้มันเข้าอันนี้มา เราก็จะเอานำเข้า Google Drive เอาเก็บไว้เสร็จปุ๊บ เรา มันก็จะอยู่ที่นี่ Google Drive อ่านี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรูปประมาณนี้ ก็จะเห็นประมาณ สาม ช่อง ใช้ได้ สาม ช่องตรงกลาง เห็นยากี่อัน ประมาณ หนึ่ง เม็ดตอนนี้ เราก็เอาเก็บไว้ใน Google Drive เสร็จแล้วขั้นต่อไปดึงออกมา เอามาโยนเข้าตัว Gemini เอ ไอ Agent ให้มันประมวลผลว่า เออ มีกี่อัน แล้วก็ยาชนิดอะไร แล้วก็กินตอนไหน สมมุติแล้วเสร็จปุ๊บเราได้เป็นเอ่อตัว JSON มา แต่ว่า Gemini เอาไว้เป็น text เราทำไง เราก็ต้องเอามา parse ก่อนด้วยโค้ดตัวนี้ก็คือเป็นโค้ด JavaScript Node อ่า เสร็จแล้วพอเราได้ตัว Data มาทั้งหมดก็คือจะเป็นเอ่อ status ที่เราได้มาคือถ้าเกิดเป็น success ก็คือแปลว่ามันนับเอ่อเจอยาเอ่อเป็นจำนวนยาที่มันนับได้เอ่อชื่อยาเอ่อเวลา แล้วก็เหตุผลที่มันคิดว่ามันจำนวนยาตามที่มันคิด เราแยกมันเป็นสองทางกันสองทางนี่คือเราเอามาเปลี่ยนเอ่อชื่อ field เพราะว่าในตัวนี้ของเราเราไม่ได้เราใช้ชื่อคนละ field ของเอ่อในตัว status status อันนี้เราจะออกมาเป็นโอเค แต่ว่าถ้าเกิดเราตรวจจับเราใช้คำว่า success เราเลยต้องเอามาแก้ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเราเอา log เข้าตัว Google Sheet อันนี้คือตัวเก็บเอ่อ response ของตัว เอ ไอ เพื่อเพราะว่ามันเอ่อรกเกินไปที่จะเอาไปเก็บในตัว database จริง เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้ อันนี้คือระบบการเอ่อจัดเก็บสต็อก ก็คือตอนแรกเรามีเป็นตัว Google Sheet อันแรกก่อน Medicine stock อันนี้มียาชื่ออะไร แล้วก็ยาจำนวนเท่าไหร่ เรา get ออกมา get ออกมาเสร็จปุ๊บ เราเอาตัว node ไอ้ JavaScript อันนี้มาอีกทีทำเป็นฟังก์ชันลบ เอาตัวเอาค่า pill เอ่อ pill count จากอันนี้ก็คือจำนวนยาที่เรานับได้ แล้วก็จำนวนยาที่เรามีในปัจจุบัน เอามาลบกันเสร็จแล้วเอาไปอัปเดตใน Google Sheet อันนี้เป็นฟังก์ชันแยกออกมาอีกทีนึง เป็นทางผ่านก็คือถ้าเกิดเป็น if if clause ถ้าเกิดสมมุติจำนวนยาที่เอาดึงมาจาก Google Sheet เมื่อกี้จำนวนปัจจุบันเนี่ยมีน้อยกว่า ยี่สิบ หรือว่าน้อยกว่า threshold ที่คุณต้องการ ถ้าเกิด true ก็คือจะส่งเข้าไปใน Gmail node ที่จะส่งเอ่อ Gmail reminder เข้าไปในอีเมลของคุณ เสร็จแล้ว Data ทั้งหมดนี้จะถูกส่งกลับที่ DevCam ตรงที่ response to webhook ก็คือจะมีไฟล์ที่เราส่งเข้าเพื่อนำไปแสดงใน dashboard ก็คือจะเป็นเอ่อเวลาของการกินจำนวนยาที่เรากินไปเมื่อกี้ แล้วก็จำนวนยาที่เหลือ แล้วก็มี name ด้วย โอเค เสร็จแล้วยังไง เสร็จแล้วพอเรา return มาเสร็จปุ๊บ ไอตัว status เราเราใช้แค่ status ในการมาคุม state ของตัวนี้ ก็คือถ้าเกิด status เป็น success สีอันนี้ก็จะออกมาเป็นสีเขียว ถ้าเกิดเป็น fault เอ้ย ถ้าเกิดเป็น error จะเป็นสีแดง แล้วก็เสียงก็ตามที่บอกเมื่อกี้ ถ้าเกิดสมมติเป็น success ก็คือจะเป็นดังสองทีติดๆเสียงเสียงสูง ส่วนถ้าเกิดสมมติ error ก็คือจะเป็นเสียง เอ่อ เสียงต่ำๆหน่อย ยาวๆ ตื้อทีหนึ่ง โอเค จากนั้นเราก็เดี๋ยวดู dashboard ดีกว่าก็คือทางส่วนของ dashboard เราก็จะเป็นเอ่อเราจะใช้ Blink Blink เป็นเป็นเอ่อเป็นเหมือนเป็น database ที่มี dashboard built in มาให้ ก็คือเราจะสามารถเอาเอา data มา display ได้ตรงนี้ อันนี้คือเสียงเอ่อ sample ว่าถ้าถ้าเกิดสมมติ error จะก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราส่งเข้ามา อันนี้คือ stock ที่เราอย่างของยาที่เหลือ รูปภาพอันนี้เรายังไม่ implement แต่ว่าเอ่ออาจจะมีในอนาคตส่วน pill taken ก็คือจำนวนยาทั้งหมดที่เรากินรวมทั้งหมด